สวัสดีครับนะครับ วันนี้เรามาเจอวิชาพละศึกษาอีกแล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วหรือครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้ว เราก็เรียนการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ไปแล้วนะครับ เราก็ยังอยู่ในการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาฝึกอีก2ท่าเหมือนกันนะครับ เราก็จะเรียนเหมือนเดิมนะครับ ในตัวชี้วัดเหมือนเดิมนะครับ ขอให้นักเรียนนะครับตั้งใจปฏิบัติเป็นยังไงบ้างนะครับ ในการฝึกครั้งที่แล้ว1อะไร วิ่งข้ามสิ่งกีดขวางนะครับ2วิ่ง ซิกแซกเนาะนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาเข้าอีก2ท่านะครับ2ท่าคือ วิ่ง ไม่ใช่วิ่งแล้วนะครับ เราจะเป็น กระโดด เท้าคู่และกระโดดขาเดียวนะครับ ในการเรียนนะครับ ในจุดประสงค์เหมือนเดิมนะครับ นักเรียนสามารถอธิบายการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ได้นะครับ2นักเรียนสามารถปฏิบัติ กระโดดเท้าคู่และ เท้าเดียวนะครับ นักเรียนก็ต้องเห็นความสำคัญ นะครับ ในการเคลื่อนที่นะครับ เดี๋ยวนะครับก่อนเรียนทุกครั้งเราต้องยืดเหยียดเหมือนเดิมนะครับ นักเรียนเคย อันนั้นหรือเปล่านะครับจิงโจ้ยืดเหยียดเนาะนักเรียนอาจจะเคย ทำมาแล้วในชั้น อนุบาลป .1 ป .2 นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะ ลองทำจิงโจ้ยืดเหยียดนะครับ ยืดเหยียดกันนะครับ ถ้าจำไม่ได้ครูก็จะทบทวนให้เนาะ นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับท่าที่1นะครับ นะครับเราก็เสร็จนะครับในการยืดเหยียดนะครับวันนี้นะครับ เราจะเริ่มในท่าที่หนึ่งคือกระโดดเท้าคู่ก่อนนะครับ ในการกระโดดเท้าคู่นะครับเราก็ต้อง ใช้ปลายเท้าเหมือนเดิมเหมือนการวิ่งนะครับในการสปริงตัวย่อแล้วก็กระโดดขึ้นมานะครับย่อแล้วก็กระโดดนะครับใช้ปลายเท้ากระโดดอย่าลงเต็มเท้าอย่างนี้ นะครับเพราะมันจะ ทำให้ เป็นรอยหวายอักเสบเหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับในการตั้งนะครับกรวยนะครับหรือนักเรียนใช้ขวดน้ำก็ระยะห่างเหมือนเดิมกับครั้งก่อนนะครับ อยู่ที่ประมาณ60เซนติเมตรนะครับ หรือ2ไม้บรรทัดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนักเรียน ต้องวางให้เหมาะสมกับตัวเองคนไหนที่ ตัวเล็กขาสั้น เราก็ขยับเข้ามาอีกหน่อยนะครับในการกระโดดไม่งั้นนักเรียนจะไม่สามารถกระโดดข้ามได้นะครับมันจะกระโดดไปเหยียบเองนะครับในการฝึกนะครับเราก็บูรณาการจากครั้งที่แล้วนะครับโดยวิ่งไปเสร็จนะครับวิ่งจากจุดเริ่มต้น นะครับวิ่งจากจุดเริ่มต้นเสร็จแล้วก็มาถึงจุด แล้วก็กระโดดเท้าคู่เข้าไปนะครับกระโดดเท้าคู่ไปกลับนะครับ กระโดดเท้าคู่ไปกลับ เอา3ครั้งเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มฝึกกันเลยนะครับ ดูนะครับ เราก็ออกจากจุดสตาร์ทยืนด้านข้างนะครับ ในการกระโดดนะครับครูจะทำช้าๆเป็นตัวอย่างให้ก่อนนะครับ กระโดดช้าๆนะครับ กระโดดช้าๆวิ่งไปนะครับวิ่งไป วิ่งไปแล้วก็มาถึงจุดหยุดก่อนนะครับ ให้กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะครับกระโดดดึงขึ้นนะครับดึงเข่าดึงเข่า ไปข้างหน้า ดึงไปข้างหน้านะครับพอดึงเสร็จแล้วก็วิ่งข้ามเหมือนครั้งที่แล้วนะครับวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางนะครับ วิ่งข้าม แล้วก็กลับแค่นี้นะครับ เราจะฝึกอยู่3รอบนะครับเดี๋ยวครูจะทำให้ดู3รอบนะครับ เริ่มเลยนะครับ นี่คือการวิ่ง แล้วก็กระโดดนะครับผสมผสานกับครั้งที่แล้วนะครับ นี่คือการกระโดดเท้าคู่นะครับ ต่อไปนะครับเราจะฝึก กระโดดขาเดียว เอาข้างที่ถนัดก่อนนะครับแต่วันนี้เราจะฝึกสองข้าง ทั้งซ้ายและขวานะครับ ในการกระโดด ขาเดียวเหมือนเราเล่น เกมกระต่ายขาเดียวเนาะ นักเรียนยังไม่เคยเล่นเดี๋ยว ครูจะทำให้ดูนะครับดูด้านข้างนะครับ ข้างที่ถนัดนะครับ เป็นเท้าหลัก และอีกข้างเราจะยกขึ้นนะครับในการกระโดด ขึ้นนะครับแต่เราจะสปริงไปข้างหน้าเราเปิดส้นเท้าแล้วก็กระโดดไปข้างหน้า ในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับนักเรียน ครับเชิญชมได้นะครับดู เราก็จะวิ่งไปเหมือนเดิมวิ่งเหมือนเดิมนะครับ เอาข้างที่ถนัดก่อน ข้างที่ถนัดนะครับ กระโดดข้าม เห็นไหมครับโดด ให้ยกเข่าขึ้นนะครับให้ยกเข่าขึ้น ให้ยกเพื่อก้าวข้ามนะครับกระโดดข้าม แล้วก็วิ่งกลับเหมือนเดิม ผสมผสานของครั้งที่แล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับครูจะทำให้ดู ข้างขวาแล้วก็ข้างซ้ายทำ2รอบนะครับ ทำทีละข้างก่อนเอาข้างที่ถนัดก่อนนะครับเหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนตัวอย่างนะครับวิ่งไป ทำไมครูถึงให้ทำสองข้างนะครับ เพราะ จะได้ขาทั้งสองข้างจะได้แข็งแรงเท่าๆกันนะครับ ขอให้นักเรียนฝึกเป็นประจำนะครับ ถ้าเราฝึกในการกระโดด มันก็จะเป็นทักษะ เบื้องต้นในการเล่นกีฬาต่างๆนะครับ ถ้าเราฝึกกระโดดบ่อยๆนะครับ จะทำให้เราสูงขึ้นนะครับ วันนี้ก็จบการเรียนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันข้างหน้าครับ สวัสดีครับ